สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีมาชวนทำเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือเมนูวาฟเฟิลไส้ทะลักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
วาฟเฟิลสูตรนี้แม่ซีได้เรียนรู้มาจากเจ้าของสูตรโดยตรงนะคะ ซึ่งเขาขายมาหลายสิบปีแล้วนะ ฉะนั้นรับประกันความอร่อยค่ะ วันนี้แม่ซีจะทำสูตรเล็กๆให้ดูนะคะ ใครอยากได้สูตรใหญ่ๆเนี่ยให้ inbox มาในเพจแล้วก็ถามสูตรได้เลยค่ะสำหรับส่วนผสมแล้วก็ยี่ห้อวัตถุดิบต่างๆ ก็ตามที่เห็นตรงหน้าเลยนะคะ ตัวแรกนมข้นจืดค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี แป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้ตราว่าวนะคะ ไข่ไก่เบอร์0ผงฟูน้ำมันพืช น้ำเปล่า ตัวนี้จะเป็นกลิ่นวานิลาบัตเตอร์นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยสีเหลืองไข่ค่ะ วิธีการผสมแป้งนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตอกไข่ลงไปค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 9 ฟองนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ หมดกระป๋องเลยนะคะ สีเหลืองไข่นะคะ สักประมาณ 3-4 หยดค่ะ สีเหลืองเนี่ยมีทั้งแบบผงแล้วก็แบบน้ำเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ จากนั้นก็ตีด้วยสปีดต่ำให้พอเข้ากันค่ะ พอไข่ไก่เข้ากันดีนะคะ ก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปทีละครึ่งค่ะ ตีด้วยสปีดกลางให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ที่เหลือจนหมดค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเกือบละลายดีนะคะ พอเราตีจนน้ำตาลทรายเกือบละลายดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทยอยใส่แป้งได้เลยค่ะ แบ่งใส่สัก3รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ตีด้วยสปีดต่ำจนแป้งเข้ากันดีนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งหมดค่ะ พอตีจนแป้งเนียนดีนะคะ ก็ให้เราปาดอ่าง1รอบค่ะ ก้นอ่างด้วยนะคะ จากนั้นจึงใส่น้ำมันพืชนะคะ ย้ำนะคะ แป้งจะต้องเนียนไม่เป็นเม็ดค่ะ ถึงจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตีด้วยสปีดกลางให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นจึงใส่เกลือป่นแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ใช้สปีดกลางเหมือนเดิมค่ะ ตีจนเข้ากันดีนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาบัตเตอร์นะคะ ครึ่งขวดค่ะ จากนั้นก็ตีด้วยสปีดกลางจนเนื้อเนียนดีเลยค่ะ พอสังเกตด้วยตาแล้วว่าแป้งเนียนดีนะคะ สิ่งสุดท้ายเลยที่เราจะใส่ลงไปก็คือผงฟูค่ะ เราจะไม่ใส่ผงฟูไปพร้อมกับแป้งนะคะ เนื่องจากว่าสูตรนี้ใช้ผงฟูเยอะ ถ้าใส่ไปพร้อมกับแป้งเลยเนี่ย จะทำให้ส่วนผสมทั้งหมดฟูขึ้นมา อาจจะล้นชามล้นภาชนะได้ทำให้ตียากนะคะ เราก็ใส่ผงฟูลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีด้วยสปีดกลางให้เนียนเลยนะคะ ตอนนี้แป้งวาฟเฟิลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความข้นที่ได้อยู่ในลักษณะนี้นะ เราจะพักแป้งทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าจะทำให้แป้งของเราเนี่ยมีความนิ่มมากขึ้นค่ะ ใครมีเวลาก็หมักข้ามคืนไปได้เลยนะคะ และในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ ก็ให้มาเตรียมในส่วนของไส้กันค่ะ มาดูกันนะคะว่าแม่ซีมีไส้อะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นฝอยทองนะคะ ข้าวโพดนึ่งสุกฝานบางๆค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน ปูอัดให้ฉีกเป็นเส้นๆไว้นะคะ ฟักทอง เผือกหอม มันม่วงหั่นเต๋าแล้วก็นึ่งสุกค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยลูกเกดดำ ก่อนนำมาใช้ต้องนำไปแช่น้ำให้ลูกเกดเขาอิ่มน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็บีบน้ำให้แห้งค่ะ วิธีนี้จะทำให้ลูกเกดมีความนิ่มมากขึ้นนะคะ หรือใครจะเพิ่มเติมไส้นอกเหนือจากที่แม่ซีโชว์ในวันนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก หมูหยองแฮม เอามาใช้ได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ มาดูเนื้อกันค่ะ ลักษณะแป้งนะคะก็จะมีความอิ่มตัวมีความข้นมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแป้งวาฟเฟิลเครื่องทำวาฟเฟิลไส้ต่างๆน้ำมันพืชแล้วก็แปรงสำหรับทาพิมพ์นะคะถาดและตะแกรงสำหรับพักขนมที่อบสุกแล้วที่คีบนะคะครีมคีบแล้วก็ไม้พายค่ะ สำหรับเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะแม่ซีใช้ยี่ห้อ Homemate นะคะของวีรสุค่ะสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะตัวนี้รู้สึกว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ย 1,600 กว่าบาทนะคะ ก่อนอื่นเราต้องวอร์มเครื่องก่อนนะคะปรับระดับมาที่เลข2นะคะจากนั้นก็เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะขึ้นไฟสีส้มค่ะรอสักครู่นะคะให้ไฟเขียวขึ้นก็สามารถที่จะใส่แป้งได้เลยค่ะ พอไฟเขียวขึ้นแบบนี้แล้วนะคะเราก็เอาน้ำมันนะคะมาทาพิมพ์นะคะ แม่ซีใช้เป็นน้ำมันพืชนะ ทาบางๆให้ทั่วเลยค่ะ ด้านบนด้วยนะบนฝาด้วยค่ะ ใครจะใช้เป็นมาการีนก็ได้นะคะยิ่งทำให้ขนมเนี่ยมีความหอมมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็เทแป้งลงไปตรงกลางประมาณ1กระบวยนะคะ ประมาณนี้ค่ะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเราได้เลยค่ะ หน้าลูกเกดก่อนนะคะ ลูกเกดและฝอยทองค่ะ ตักแป้งเติมลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เกลี่ยนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลย จับเวลา2นาทีค่ะ ครบ2นาทีแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะ ว้าวสวยงามมากๆนะคะใช้ครีมนะคะเป็นครีมซิลิโคนค่ะ คีบออกมาเลย ดูไส้นะคะ ทะลักเลยค่ะ น่าทานมากๆนะคะนำไปพักไว้บนตะแกรงได้เลยค่ะ ดูกันชัดๆเลยค่ะไส้ลูกเกดฝอยทองนะคะแป้งนุ่มแล้วก็หอมมากๆค่ะ พอจะทำไส้ต่อไปนะคะเกิดมีเศษแป้งเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้แปรงปัดออกนะคะแล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืชอีกรอบค่ะบางๆนะ พอวอร์มเตาได้ที่แล้วก็ตักแป้งลงไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นหน้าข้าวโพดปูอัดนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยนิดหน่อยค่ะ ปิดฝาจับเวลา2นาทีค่ะ น่าทานที่สุดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไส้ปูอัดข้าวโพดนะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ ฟักทองมะพร้าวอ่อนค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ข้าวโพดและเผือกค่ะ ไส้สุดท้ายนะคะ เผือก ฟักทอง และมันม่วงค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไส้เผือกมันม่วงแล้วก็ฟักทองค่ะ สูตรนี้นะคะจะสามารถทำได้ 13-14 แผ่นนะคะ แล้วก็แม่ซีจะสรุปการใช้ไฟให้ค่ะ จริงๆแล้วเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสามารถจับจุดได้ค่ะ อย่างเครื่องนี้ของแม่ซีนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ระหว่างเลข 1 กับเลข 2 กำลังดีค่ะ แล้วก็อบจนกระทั่งไฟเขียวขึ้น ขนมจะสุกแล้วก็สีสวยพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เอาชิ้นไหนดี อันนี้ละกันค่ะ ดูความนุ่มนะคะ นะคะ ฉีกดูเลย แป้งนุ่มนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาเคี้ยวไปโดนไส้นะคะ ก็อร่อยลงตัวสุดๆค่ะ แป้งสูตรนี้นะคะ วางไว้นานก็ยังนุ่มนะ ส่วนราคาขายแผ่นละ 30 บาทค่ะ ไม่ว่าจะ1ไส้ 2 ไส้ 3 ไส้นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาหลายไส้อะค่ะ เพื่อนๆก็ตักไส้เฉลี่ยให้เท่ากับใส่ไส้เดียวแบบนี้ค่ะ ก็ขายราคาเท่ากันเลยแผ่นละ 30 บาทนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สามารถนำไปต่อยอดได้นะคะสำหรับวันนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ